สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการปรับ สำเนาการปริ้นออกมานะครับ ถ้ามันจาง ปริ้นออกมาแล้วไม่ชัดนะครับ อย่างไฟล์ตัวนี้ในจอนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่พอปริ้นออกมาแล้วมันจะเป็นจางๆไม่ชัดนะครับ มาดูตรง driver ของเครื่องนะครับ ในการเซตค่าเครื่องพิมพ์ว่าจะเซตตรงไหนแล้วให้มัน ชัดเจนขึ้นมานะครับ ก็มาดูตรงเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่ลูกค้าพบปัญหา คลิกตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็น รุ่นเครื่องนะครับ สองห้าศูนย์ เอส เอฟ ก็ต้องเข้าไปตรงนี้นะครับ Property ครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นคุณสมบัตินะครับ เข้ามาหน้าจอนี้มันจะมีหัวข้อ Print Quality นะครับ เลือก Print Quality อันนี้เลือกให้มันเป็น หกร้อย ไปเลยนะครับ ตัวล่างนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับ ตัวนี้นะครับ จุดสำคัญคือตัวนี้ ถ้ามันอยู่ที่ on เวลาปริ้นมันจะจางนะครับ มันจะเป็นการประหยัดหมึก แล้วก็ไม่ต้องให้มันประหยัดครับ ก็ off ไว้นะครับ off เสร็จเรียบร้อยก็กดโอเค แล้วก็ลองปริ้นดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะชัดหรือเปล่านะครับ จากไฟล์ตัวนี้นะครับที่มันไม่ไม่ชัดครับ บางทีเราอาจจะเซตค่าไว้ ไม่ชัดนะครับ ก็คือเซตค่าไว้ที่ ตัวประหยัดหมึกนะครับ เป็นไปได้นะครับว่าเกิดจากตรงจุดนี้ครับ ปรับให้เป็น off นะครับผม ถ้าเราปรับเป็น off แล้วมันถ้าปกติมันจะต้องเข้มขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไข นะครับผมปริ้นเรียบร้อยนะฮะออกมาแล้วชัดเจนเข้มปกตินะครับ ถ้าใครเจอไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์ Word Excel ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันจำค่า driver ไว้เป็นลักษณะอย่างนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ตามที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ สนใจสินค้าติดต่อ RICOH ติดต่อหมึก nowtoner นะครับ เป็นหมึกเทียบเท่าของ RICOH นะครับ ติดต่อทางผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม